เพื่อนๆพบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกแล้วป่าทางเข้าอ่างเก็บน้ำบ้านโคกตาสิงห์เหมือนเดิมนะคะ ดูจากรถนะคะ รถเยอะมากนะ รถคนมาเก็บเห็ดนะคะ วันนี้แม่ผึ้งมากับป้ารันเนาะป้ารันเข้าไปแล้วนะแม่ผึ้งเพิ่งจะเข้าไปเนาะวันนี้มีเพื่อน มากับป้ารันสองคน แต่ว่าเจอเพื่อนคนบ้านเดียวกันอีกสองคนเนาะป้ากะเหลากับป้าแปะนะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะตาม ป้าไป นี่นะคะเพื่อนๆ กำลังออกน้อยๆเนาะ เปื้อนขี้ดินนะเพราะว่าฝนตกนะคะ เห็ดแป้งนะคะเพื่อนๆ เห็ดแป้งนะคะ เห็ดแป้ง เหมือนเห็ดตะไคร้เลยหอมๆ เห็ดนั่นแหละกำลังออกน้อยๆนะคะ เห็ดนั่นแหละดอก น้อยๆ แม่ผึ้งไม่ได้รองกลตะกร้าเนาะ วันนั้นรองแล้วฝนตกใส่น้ำขัง เห็ดแฉะหมดเลย น้ำเขาไม่ไหลออกนะ วันนี้แม่ผึ้งเลยไม่รองนะคะ เห็ดวันนี้เปียกนะคะเพื่อนๆ เห็ดเปียกฝนเนาะ นี่นะคะ จ้า
ได้ขึ้นก็ได้ยัง
โอ้โห <laughs> ยัง
ตัวนี้ถ้ามีมันได้นะนะ บอกคนเราไปต้องบอกคนก็ไปสลัดเขียว ขาก็เอา เขาเอาดอกไปเอาขาไว้ให้เรา เอาไป ขาก็ขาเห็ดด้วย
วันนี้มีเพื่อนมานะคะ
หมดยัง เต็มยัง
อุปกะเราก็อยู่ตั้งไกลเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
ยายมากี่คน ทำไมยายเก่งแท้
เห็ดกอไข่นะคะเพื่อน
ถึงจะแก่แต่ก็มีหัวใจนะเว้ย มาถึงบาน
ด้านไตอม
เพิ่งบึกบานมือวิเด้งคืนเนี่ย
หนูอมยังเคยยอมยำจนเคยเลยไปยอมเลยดาวมือไตร กับตัวบันเวกรู้อันนี้โอ้
ที่เหนื่อยแล้ว
นี่ก็ได้ไปกระดูกกลมได้
อันมันเด้งเวกอันคือเวก อันมันยกเม็ดหมุน
นี่คันเตนี่
เมียน เบอร์เวกก็เคย
กระทู้ตะ
นี่
เอาเวกเลยเนาะเมื่อกี้ยังนี่เห็นไหมนี่
นึกเองมันยกเม็ดโมก็เลยมันเวกเคยอยู่มันแต่อีกเละอีกแล้วก็เวกจะเหรอ
เวกเบอร์เคยดอเองก็เวกรู้
เคยมุ้ยเองก็เวกเวกเวกเคยมุ้ยเคยปี
จ้ะ นู่นไง เอาบ้าง
เอาบ้างแต่นี่มันโยจอยตุกตรง
โอ้พงเลียวตอนกันมันรุนมุนกีทาពីដើមខ្ញុំមិនគឺយកទេបៃព្រោះតែខ្ញុំយកទូគេថាជាថ្ងៃខ្ញុំយកទៀតអូดูกิ้งกือរត់ត្រែដោះនៅនេះអាប់សត្វលឿងសត្វច្មោះគូនេះนะคะ
โอ้ยโอ้มอง
ดูให้โรเจ๊ เวียนี่ขัดเวียนูเจ๊
แห้งกีฬาของแห้งได้គ្នា ដើរឃើញដើរឃើញដើរផងគ្នា គ្នាឃើញ អញមិនឃើញ
เนี่ยเห็นไหม สระเอลออนเห็ดนั่นแหละ <laughs> เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ <laughs> ปลากระเหลา อยู่ทางไหนดอก <laughs> นี่สัตว์อ่ะ
ឃើញ
นี่ใบปากกา
มือจะឃើញអែងដើរ ណាំ មិនបានឃើញអំណងនេះព្រោះវាមិនប្រសិទ្ធអង្គគេកើតជានេះ នេះដើរឃើញដើរឃើញអេ
สัตว์เอลออน เห็ดงอกนะ มาทางนี้ประดาน ค่ะ อุ้ย เขาอยู่ในหลืบนะนี่ในหลืบ
มือแหงเด้งขืน
เขาอยู่ในหลืบนะคะ เราก็ต้องดูดีๆเลย ได้สองดอก
ឃើញតែម្ដងពីរម្ដងបីមិនឃើញមួយ
<laughs> วิจบคะเนีย
អេតែ ចេះឃើញ
<laughs> ปาดันว่าป้ากะเหลาจะเต็มตะกร้าแล้ว เหลืออีกนิดนึง <laughs> ฟลุกตรงไหนดอก <laughs> ค่อยๆหาไปจ้าเห็ดงอกอยู่ เดินเร็วก็ไม่เห็นเนาะเคลียร์ไปก็เห็น
เห็นเขาที่เดินใกล้แก เก็บเอาเก็บเอาเลยมันก็เห็นเลยอะ
แกเห็นแล้วเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แค่โลละ300ค่ะ อยากกินก็อยากกินก็สั่งลูกชิ้นกับลูกชิ้นมาทุกวันนะจ๊ะก้า จะปลูกเอาไว้ จะปลูกเอาไว้
ไอติมจ้าไอติม <laughs> ใครกินไอติม
ไม่ชอบแม่เลย กินไอติมไหมจ๊ะ
ไอติม
โอเคเลยฮะยุคนี้สมัยนี้ไอติมเข้าป่าได้ด้วย
ไอติม
เขาก็มีอยู่เขากระโดง
<laughs> ได้มีแหงเดินต่อเนาะ จ้าอยู่นี่ป้า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นที่ตัวครูอะไรครูแล้วแม่ก็ไม่รู้ บอกว่ามันก็ดื้อ มันดื้อมากเลยนะ ต้นกันบอกฮะไม่เอาแหละ
คนเยอะมาก
ไปเพิ่ง
พูดอ่ะโอ้โห จ้ะไปตรงๆนั่นแหละไป คนเยอะมากนะคะไม่น่ากลัวนะคะ
เก็บเห็ดขึ้นไหลสด
ฮะหนูถ่ายคลิปลง YouTube จ้ะจ้ะ ช่องแม่ผึ้ง108 Life นะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ผึ้งด้วยนะ คนหลายมาก
เจ้ามาเอาไล่เตียวเห็ดไม่ค่อยสั่น
โอ้ยอย่าแย่งข่อยมานั่ง
เอาบ่
<laughs>
แล้วเอาไล่เนาะ ไล่ไปใส่นอก
หนูลง YouTube จ้าหนูทำคลิป
มาทำช่องจ้าตามน้ำไปเด้อ
จ้า <laughs>
ฝากน้ำ
ไปกันข้ามทุ่งนาไปวันนี้ เราแยกทางกันกับป้าแปะกับป้ากะเหลาแล้วนะเราอยู่กับป้าดันสองคนนะตอนนี้นะ ป้าแกเจ็บขานะคะโอ้ย โอ้ยเกือบล่ม ไปค่ะไปป่าข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้าคนก็เยอะเพิ่ง
นั่นแหละมวนกุ๊บเลยแหละ
หมดก่อนแล้ว
<laughs> ป่าข้างหน้านะมวนกุ๊บเลยแหละพี่ ป่าที่สองนะคะ อุ้ย ไม่รีบดอกหาไปรู้ เห็ดนั่นเลยนะจ๊ะเพื่อน นี่ไงเห็ดจมูกควายเนี่ย
ไหน วะ ดำแถมมองไม่เห็น
นี่ไง ก็มันเห็นเนี่ยสองดอกเนี่ยสองดอกเนี่ย เนี่ยสองดอกเนี่ย มาแต่ทางไหนค่ะ
กำลังด้า
โอกลันทา
มาทายซุ่มหาเห็ดกินเขาแน่นี่
<laughs> หนูมาทำคลิปจ้ะ
นั่นแหละ นี่แล้วมากินข้าวปลามาสั่น
<laughs> จ้ากินข้าวปลาแหละจังแซ่บ
ชอบหาเห็ดกินกับปลาจังสี่ละมาสั่นมาเด้อพี่น้องเอ้ย
หนู จ้า มากินข้าวกับหมูปลาป่าด้วยจ้า แซ่บบอค่ะ
กินข้าวนอกบ้าน
จ้า <laughs> กินข้าวนอกบ้านเด้อข้าวในป่า
เปลี่ยนบรรยากาศ
วิถีชีวิตของคนหาเห็ดก็จะเป็นแบบนี้แหละ
จ้า <laughs> หนูกินมาแต่บ้านแล้ว เห็ดมันปูเยอะเลยนะคะ โอ้คุณยายยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะมาเก็บเห็ด <laughs> คุณยายมาจากไหนคะไปมาแต่สบายจีก ก็บ้านใกล้ๆกันกับแม่ผึ้งนี่แหละค่ะ แม่ผึ้งอยู่หนองปรือมียักษ์ เราก็หากันไปเรื่อยๆแหละค่ะเห็ดก็มีอยู่ แล้วแต่ตาใครจะดีเนาะ ได้กันทุกคนนะคะ แม่ผึ้งก็ได้เท่านี้ <laughs> ถ้าจะเจอก็เจอแบบไม่ต้องหาเด้อนี่นะคะ
คนมาเจอยางตาก็หากินปลาสดขนมก็ไม่
เห็ดตะอันนี้เห็ดกอไข่นะคะ <laughs> เสียง <laughs> บางนุสทำไมอ๋อได้เยอะไหมหนูดูหน่อยอู้ได้อย่างเยอะอ่ะอุ้ย
เป็นไงหอย
จ้า ป้ากำแพงปะ
เพิ่งเรียกกี่เรกแล้วเนี่ยปีบาจี
โอ้เองเตะนังเกจ้ะ ตัวเดี๋ยวเราไปเรกับเขา โอ้โหดูเต็มน้องได้เต็มตะกร้าเลย โอ้สงสัยเป็นพ่อแม่ลูกแน่เลยเนี่ย สงสัยมัดให้เด็กมือละมากรูเหรอ
เอ๊ะโอ้โหนะ
นาบางจะยมมือตายยื้อ บอกนุสระนา
ไม่
นุสระทำไมโอ้ อุ้ยพี่มาจากกำแพงเหรอคะ
มาจากกำแพง
อุ้ยหมดหรือยัง
ยัง
อุ้ย
เราทางกำแพง
อุ้ยเดี๋ยวแม่พึ่งจะไปหา
ไปเลยเอาเลย
แม่พึ่งเพิ่งมา ได้เป็นครุกับครุ
คนหลายเนี่ย เขาไม่ให้มีคนเยอะแล้ว ระยะห่างนะระยะห่าง
มีแต่คน มีแต่คนเลย คนเยอะมาก โอ้ได้เยอะเลย
พอไม่พอต้องเราก็ขายได้ล่ะ
ดอจอตัวตะบง โอ้โห อ่ะ ไปไปไป โอ้โห ผมอมมาเป็นเสาะคณะนี่เจออะไร โอกลันทา เย้เขาก็อยากมาเหมือนเรานั่นแหละ <laughs>
วันละกี่ปิ้งอย่างว่าเลยกี่ตุลบไป
นี่ประดันเจออยู่นะเนี่ย
ตัวรถที่หาไม่กี่ปีเร็วมากเลย
หาไปแถวนี้นี่เจออีกแล้วเนี่ย
อยากเก็บอยากได้
หาไม่เจอก็ไม่หาแล้วเนาะ
เห็นเขาได้ก็เลยอยากได้แต่ว่าหาไม่เป็นอ่ะ
นั่นแหละเก็บน้ำมันปูไป
มันเป็นกติกามันน้อยเกิน
นี่ป่าเก็บแต่น้ำมัน
ถึงป่ากำแพงแล้วนะนี่กำแพง ถึงกำแพงแล้วก็ หันหลังกลับ หาลงไปเรื่อยๆนะคะ
เห็ดเห็ดเรา
เห็นไหมเห็นไหมปะ
ไม่
คนเยอะ
เห็นแต่เห็ดไอ้
ได้กันทุกคนนะคนละเกือบโอ้บางคนก็เต็มบางคนก็เกือบเต็มเนาะ
แต่เราเนี่ยไม่ได้แล้ว
อุ้ยเรามาหลังเขาแล้วได้เท่านี้ก็พอแกงแล้วพี่
มาเก็บเอาเก็บเอาไปยังมาก่อนนะ
เพื่อนๆเห็นไหมนี่ สีเขากลืนกับ ใบไม้มากเลยนะคะ <laughs> เสียงคนหาเห็ดนะคะ เห็นอยู่ เก็บก่อนป้า เห็นเนี่ย
พี่ไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ก็เห็น
พี่หาไม่เป็นจริงๆหรอก พี่ว่านะ มันไม่แต่เดี๋ยว
ออกน้อยๆเนาะ เห็ดเปื้อนดินนะคะเพื่อนๆฝนตก น้ำไหลเนาะ ฮะ
เขาโคตรย่างมึงเกลียดใหญ่เลยเนาะ ข้างนอกอ่ะ
เออ
เขาปิด โอ้พี่เจแล้วทั้งสองสามตาแล้วจ้าเขามาแต่เช้าแน่เลยเขาลงนะ
เขาก็หานั่นแหละ
เราก็หาเหมือนกันเลยเราหาไม่ได้นะ จะมีใครมาสอบมา
นี่ก็คือเห็ดที่แม่ผึ้งไปเก็บมาวันนี้นะคะ ได้เห็ด ดอกใหญ่ก็ ถ้าซื้อก็ประมาณเกือบจะ40 บาทนะถ้าเราไปซื้อเนาะ ตามที่แม่ผึ้งเคยซื้อมานะคะ ส่วนนี้จะเป็นเห็ดดอกตุมๆนะคะเพื่อนๆโอ้ นี่นะคะเห็ดดอกตุมๆก็ เยอะอยู่นะวันนี้ ไปแค่ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่าฝนตกไล่เหมือนเดิม วันนี้ฝนตกหนักมาก ตกแบบอย่างแรงเลยนะ ในป่าเนาะ มืดเลยนะคะ เลยพากันออกมา ก็แม่ผึ้งก็จะล้างแล้วก็ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องแข็งนะคะ เอาไว้ให้ลูกสาวเนาะ แล้วก็เอาไว้รับประทานเองด้วยเวลายามที่เห็ดหมดนะคะ ยามที่เห็ดไม่งอกแล้วเนาะ ก็แม่ผึ้งเตรียมถุงเอาไว้เนาะ ก็จะเอามาใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ผึ้งก็ขอเก็บเห็ดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดอีกนะคะ วันนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะคะ แม่ผึ้งก็จะแยกกันเนาะ ก็จะเก็บเอาไว้ให้ลูกสาวนะคะ แช่ช่องแข็งนะคะ เก็บไว้กินได้นานเลยเด้อ